ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการซักถุงมือนะครับ คือเอาน้ำด้วยน้ำเปล่านะครับ นี่คือเปิดน้ำไปเลยครับ ให้ท่วม นี่นะครับ ดูนะครับหน้าโฟมสีขาวนะครับ ผมจะไม่ใช้น้ำยาซักถุงมือนะครับ คนที่มีน้ำยาซักถุงมือก็ใช้น้ำยาซักถุงมือไปเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวผมคือเป็นคนที่ไม่ชอบการใช้น้ำยาซักถุงมือนะครับ นี่นะครับ นี่คือซักระหว่างอาบน้ำนะครับ ถ้าเราอาบน้ำเราก็ซักอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะซักทั้งหน้าโฟมสีดำและหน้าโฟมสีขาวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แช่ในอ่างเดียวกันไปเลยนะครับ นี่คือส่วนตัวผมซักแบบนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นผู้รักษาประตูมาสิบ สิบสอง สิบสามปีอะครับ ใครมีวิธีการที่ซักแบบไหนก็ลองเอามาแชร์กันครับ ส่วนตัวผมซักแบบนี้นะครับ ไม่ใช้น้ำยานะครับ ดูนะครับ เห็นว่าน้ำมันเริ่มสกปรกแล้วนะครับ ดูครับ นี่ถุงมือที่ผ่านการใช้มาเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ พอผ่านไปสักสิบนาทีแล้วครับ ห้าถึงสิบนาทีแล้วครับ ก็ใช้มือถูๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะใช้หน้าโฟมมันถูๆกันอย่างนี้ไปเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ให้สิ่งสกปรกมันออกครับ ทำแรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ผมไม่กลัวหน้าโฟมมันจะพังมันจะเสียนะครับ เพราะว่ายังไงผมคิดว่าส่วนตัวผมอะถุงมือมันมีอายุการใช้งาน ถ้าเราใช้ทุกวันน่ะ ผมว่ามันไม่ถึงเดือนหรอกครับ ยังไงเราก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีนะครับ ถูให้มันสะอาดเลยครับนะครับ เนี่ยขยำขยำนิดนึงนะครับ เนี่ยให้มันชะล้างนะครับ ดูเห็นน้ำไหมครับ น้ำสกปรกมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะหลังมือผมก็จะเอาหลังมือมันถูกันอย่างนี้เลยนะครับ หลังมือถูกันอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่กลัวนะครับ ส่วนใครที่กลัวหน้าโฟมจะเสีย ก็ลองหาวิธีมา ก็ลองใครมีวิธียังไงก็มาแชร์กันนะครับ ดูนะครับ เริ่มสะอาดขึ้นแล้วนะครับ ดูครับโฟม มันอาจจะมีหลุดลุ่ยออกมาบ้างนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็บิดบิดนะครับ บิดนะครับ พอรู้สึกว่ามันได้ที่แล้ว ก็เอาไปพักไว้อีกที่หนึ่งนะครับ อย่างนี้เลยนะครับของผมนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าใครที่มี ใช้น้ำยาซักถุงมือมันก็อาจจะสะอาดเร็วหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมผมทำ ผมไม่ใช้น้ำยาซักถุงมือนะครับ ใช้น้ำเปล่ามาโดยตลอดโดยและไม่ใช้แชมพู ใช้ ซันไลท์ ใช้สารใดๆเลยนะครับ ผมคิดว่าการซักน้ำเปล่าเนี่ย มันดีที่สุดแล้วนะครับ ดูครับหน้าโฟมนะครับ พอเราผ่านการซักมานิดนึง นะครับ อันนี้ผมใส่แล้วผมซักวันต่อวันเลยนะครับ อาจจะมี สองวันครั้งบ้างหรือว่าสามวัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็ผมจะเอามาซักช่วงที่อาบน้ำด้วยนะครับ นี่เป็นหน้าโฟมสีดำมันเราเราไม่รู้ว่ามัน มันสกปรกไหม แต่แต่เห็นว่าถ้าผ่านการใช้งานมันสกปรกแน่นอนนะครับ ดูครับสีดำ อย่างนี้เลยนะครับ โอ้ ละเลอะ อุ้ย นี่ครับดูน้ำเลยนะครับ สีของน้ำนะครับ สกปรกมากครับ ผมถึงต้องซักวันต่อวันครับ เพื่อที่ ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แล้วค่อยล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ของผมนะครับ จะล้างสองน้ำนะครับ นี่เป็นการ ล้างน้ำที่สองนะครับ พอ น้ำเนี่ยเรา ล้างได้อีกเลยนะครับ เหมือน เนี่ยเห็นไหมว่ามันยังมีสกปรกสกปรกอยู่นะครับ ความสกปรก อย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือเอาขึ้นได้เลยครับ รอตากเลยครับ บิดให้แห้ง บิดให้น้ำออกเยอะที่สุดเลยนะครับ นี่เลยครับการตากก็ตากไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีพัดลมก็เปิดพัดลมใส่เลยครับไม่เกินหนึ่งคืนนะครับเช้ามาแห้งนะครับตอนเย็นเอาไปใช้งานได้ต่อนะครับนี่นะครับตากก็อย่างนี้เลยนะครับผมใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ ใคร มีวิธีการยังไงก็ลองเอามาแชร์มาคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีแล้วรอติดตามคลิปใหม่ๆว่าผมจะทำคลิปอะไรนะครับขอบคุณมากครับ